นี่คือมีสองคนสองคู่
ผมโชว์ให้ดูไหมล่ะ3-1
โอเคไป
กูวิ่งไปซ้ำ
เดี๋ยวพี่จับตาดูดี
มันก็ต้องใช้เกมเซนดี้น้อง
ดูไว้ดูไว้ดูแต่ตาดูยังห่างๆ
สี่เอ้ย
แบ็คเข้าดีแบ็คเข้าดี
แบ็คเขาดิ
อย่าทำอะไรโง่ให้กูเห็น
ไม่เดี๋ยวกูยอมไม่ได้
รอ
เจ้าช็อตเจ้าช็อต
รอ
เจ้าช็อตเจ้าช็อต
โอ้ยควาย
เหี้ยช็อตจังหวะ แบ็คกูขอดีๆ What's up คนไหมไหว
พี่เด็กเขาย่อตามเราเอาเลยมา มาดิ
แก๊งอะไร
แบ็ค
พี่เด็ดโดนเขาตี
โอ้ย เอาดีเอาดีเอาดี
หล่อแบ็คเองแอคทำไมวะเนี่ย
ไม่เอาเหมือน
ยิ้มไหมอ่ะยิ้ม